สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่มีวรรณะ เขียว นะ เขียวเหมือนหอยโบราณ องค์นี้นะครับ วรรณะของท่านนี้ไม่แตกต่างกันกับ สีของ เปลือกหอยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เป็นอีกองค์หนึ่งที่พ่อใหญ่มหานำเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ที่ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้ นะ คล้ายกับ วัตถุ อย่างปูนเปลือกหอยเนี่ย โดยกายภาพเมื่อบดเมื่อเผาแล้วเนี่ยนานไปเป็นร้อยปีเนี่ย ท่านก็จะกลับมาสภาพสี เหมือน หอยดั้งเดิม นะเป็นแบบนั้น องค์นี้พ่อมหาเลยนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะ เรียกว่าเราศึกษาจากองค์จริงนะเพื่อนๆนี่ ศึกษาจากองค์จริง เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็องค์นี้แหละที่ เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งถามพ่อใหญ่มหามาอยากดู อยากดูใกล้ๆเห็นพ่อใหญ่มหาเอามาให้ดูแล้วแต่ว่า ขยับเคลื่อนย้าย พลิกหน้าหลังเร็วเกินไป ดูไม่ทันว่างั้น เลยอยากให้พ่อใหญ่มหานำมา ลงอีกครั้งหนึ่ง พ่อใหญ่มหาก็นำมาแล้วนะครับนี่ โดยกายภาพ สีวรรณะของท่านนี้ก็จะเหมือน ปูนเปลือกหอยอย่างนี้นะครับ เวลาเราเข้ากล้องขยาย กำลังสูงเราจะเห็นชัดนะเพื่อนสมาชิก อย่างองค์นี้นะครับ เราก็จะเห็นเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับนี่ ถือว่าตรงกันไปเลยนะเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย อย่างนี้ถูกพิมพ์ ถ้าสายดูพิมพ์นี่ ชัดเจนเลยนะองค์นี้ ถูกพิมพ์แน่นอน นะ เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วก็คง เข้าใจในสิ่งที่ ครูเตรียมประไว้ได้กล่าวไว้เมื่อเกือบร้อยปีที่แล้วถูกต้องไหมครับ เราก็จะเห็นพิมพ์ทรง โดยเฉพาะเส้น เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนานี่แหละครับ ยิ่งตรงขึ้นไปเลยนะครับ ยาวลงมาแล้วก็มาจมหายไป ตรงกลางระหว่างแขนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆส่องดูใกล้ๆดูเนื้อหามวลสารทั้งใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง ภาพรวมเราเห็น สี่เหลี่ยม ชิ้นฟัก สี่มุม มวลสารที่ใกล้เคียงเห็นไหมครับ มวลสารที่ใกล้เคียง เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ใกล้เคียงมากนะครับไม่มากก็น้อยแหละ ที่ทำจากปูนเปลือกหอยนะ ทีนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เวลาเราดูพระเราก็สังเกต ตำราว่าไว้ยังไง หลักฐานเราก็ควรจะไปตามนั้นไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆสมาชิก เดี๋ยวให้ดู ไปพร้อมกันนะ พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะครับไม่ว่าใครถือพระ ถ้าหากแท้ก็แท้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ครั้งก่อนท่านว่าพระมหาขยับ ขยับเร็วเคลื่อนย้ายเร็ว แต่คราวนี้จะให้ดูกันแบบ ช้าๆใกล้ๆงามๆนะ เพื่อนสมาชิกดู เส้นบังคับพิมพ์นะเขาไม่ตึงนะเห็นไหมครับนี่ โบราณท่านว่าขยุกขยิกเห็นไหมนี่ขยุกขยิกขแยกขยนเนี่ย เห็นไหมครับ รอยหนอนด้นนี่ ด้านหน้าก็มีนะครับนี่รอยหนอนด้น ซุ้มระฆัง ด้านในเห็นไหมครับ เนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะ ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆที่เราเห็นนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มากก็น้อย เรียกว่าเราสืบ สืบค้นหา จากองค์จริงนะ เพื่อนสมาชิกเวลาดู ก็สังเกตสิ่งเหล่านี้แหละครับเล็กๆน้อยๆ เราดูพระพักตร์ พระพักตร์นี่เป็นข้าวหลามตัดเลยนะ สี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ แล้วก็ดู พระโอละหรือหน้าอก ตรงซอกแขนอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ เนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ย สวยงาม เนื้อนี่ม้วนเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเห็นเป็น ลักษณะเหมือนหูเลือนลางนะ สีวรรณะของท่านนี่ไม่ต่างกันกับหอยเลยนะ เหมือนมากนะ แล้วก็เพื่อนๆดูเม็ดตรงนี้นะครับคล้ายกับเป็น เนื้อว่านนะเมล็ดไม้ บางชนิดนะ เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับนี่องค์นี้ เห็นไหมครับคลาสสิกไหมครับ เหมือนกับมี เปียกไม้ ซ่อนอยู่นะ เปลือกไม้ที่ แห้งสนิทแล้วนะ เนี่ยตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ ร่องรอยการปริการแตก การยุบการแยก เห็นไหมครับ ร่องรอย ดูคลื่น คลื่นของแต่ละคลื่น เม็ดของแต่ละเม็ดเห็นไหมครับ ความงามของท่าน ดูแล้วนี่ แปลกมหัศจรรย์ นะ ดูแล้วนี่สวยงาม เห็นไหมครับ ความงาม ดู รอยยุบรอยแยกรอยแตก งดงาม สวยงามนะครับ <coughs> เนี่ยเพื่อนๆดู เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเป็นเม็ดๆนะเนี่ย หาดูยากนะ นี่คือด้านหลัง ด้านหลังนะ โบราณท่านว่าเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆที่มาของ พระสมเด็จนะครับ สวยงาม ดูมุมไหนก็สวยงามนะเนี่ย นี่คือด้านหลังนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ หาดูยาก พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ ดูจับสัมผัสอย่างเงี้ย ขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนๆ เรามาเจอ พระที่ ตรงตามตำรา แต่มาอยู่ในมือชาวบ้านอย่างพวกเรา ไม่น่าเชื่อว่า สมเด็จท่านก็เลือกที่จะ ไปอยู่เลือกที่จะสถิตอยู่ณที่ใดที่หนึ่งที่สมควรนะ ยากดีมีจนก็แล้วแต่นะครับมี มีที่อันสมควรนะ ท่านก็ไปสถิตอยู่ดูดูด้านข้างนะ ดูด้านข้าง ฉ่ำไหมด้านข้างนี่ฉ่ำนะเพื่อนๆเนี่ย เนื้อฉ่ำเลยนะด้านข้าง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับ ความงาม เนื้อนี่ฉ่ำมากนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้เป็นไงบ้างครับบ่อน้ำตา โบราณท่านเรียกว่าบ่อน้ำตา สถิตอยู่ด้านในนะ เราดูทุกมุมนะครับ ดูทุกจุดดูทุกมุม เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เรียกว่าเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะ เพื่อนๆดูสิครับนี่ ดู ดูพระพักตร์ท่านนะครับ งาม งามทุกระเบียบนิ้วนะอย่างเงี้ยดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เราค่อยๆดูกันนะครับ ดูซุ้มระฆัง เม็ดแดงเม็ดดำ ครบนะเนี่ย เม็ดเนี่ย เป็นเม็ดที่มหัศจรรย์นะเพื่อนๆมวลสารลอยเลยนะ หาชมไม่ค่อยมีหรอกครับ พระบ้านๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่เม็ดเนี่ย แท้แท้ที่องค์พระนะครับ ดูพระโอละท่านนะครับ ใสเลยนะ เราดู เปลือกหอยนะนี่คือ นี่คือเปลือกหอยนะ เพื่อนสมาชิกนี่คือเปลือกหอย นะแล้วก็ดูเนื้อพระเห็นไหมสีเหมือนกันไหมครับ สีเหมือนกันนะ สีวรรณะท่าน นี่เปลือกหอย สีของพระเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูฉ่ำนวลเลยนะ ดูนี่คือเปลือกหอยนะ นี่คือสีของพระนะ เนี่ยเพื่อนๆดู มหัศจรรย์ไหมครับ เวลาเราสืบสืบค้นหาเราก็ต้องดูธรรมชาติอย่างนี้แหละครับเนี่ย อย่างนี้นะครับ โอ้โห อย่างนี้นะครับขนลุกขนพองเลยนะดูสีของเปลือกหอย สีของพระสมเด็จไม่ต่างกันเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ทำไมครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้เนี่ย ไม่มากก็น้อยนะครับต้องเหมือน ถ้าเหมือนอย่างนี้ท่านเก็บเลยนะครับแท้แน่นอนนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าท่านคิดว่าแท้ต้องขายได้ ขายได้แท้ขายไม่ได้ไม่ได้เป็นพระแท้เนี่ยตรรกะนี่บอดตรรกะนี่มืดมนนะ ตรรกะที่ตายแล้วนะ พระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้นะครับนี่ ดูสิครับเหมือนมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูสีดูวรรณะท่านคล้ายๆกันนะ ทำไมน้ำมันทำไมเปลือกหอยโบราณทำไมเหมือนกัน เหมือนกันมากเลยนะเพื่อนๆดูสิครับอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เหมือนมากเลยนะ ไม่มีใครไม่มีใครเอาสีไปทาเปลือกหอยนะ <laughs> ไม่มีใครเอาสีไปทาเปลือกหอยแต่ว่าเปลือกหอยท่านเกิดขึ้นของท่านเอง เมื่อเกิดขึ้นในเปลือกหอยแล้วนี่ในพระก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหมครับอย่างเงี้ยสีดูวรรณะเขาสิครับฉ่ำนวล โกหกไม่ได้เลยครับธรรมชาติไม่เคยโกหกใครนะ เนี่ยคลื่นสึนามิ แผ่นดินไหวก็ไม่เคยโกหกใครนะ เขาเป็นของเขาธรรมชาติอย่างนั้นมาก็มาแบบถล่มทลายอย่างนั้นนะ ไม่มาก็นิ่งนะ ถ้ามาก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับเหมือนมากเลยนะ ดูมุมไหนดูแบบไหนก็เหมือนเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยพ่อใหญ่มาจึงบอกว่าดูแล้วเนี่ยขนลุกขนพองนะเนี่ย เนี่ยดูแล้วเนี่ยขนลุกขนพองเลยนะ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ